เล่นหนึ่งสองลูกนี้
บุกมาแล้วยิงไม่ยิง
ยิงไม่โอ้โห
โอ้ เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยจนได้ โอ้ เข้าสามเหลี่ยมครับ ครึ่งหลังมาทีมน้องแพทริกนี่โดนบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับ ไม่เป็นเกมเลยครับ
สับปะรด
เอาละครับเหลือประมาณสี่นาทีครับ
นำ สองต่อหนึ่งนะครับ เอาสองครับ เก็บบอลมาแปดสิบเก้า
อ้าวบอลลูกนี้มาไม่ดีครับ
หมายเลขยี่
อ้าวโล่งๆครับลูกนี้ต้องเข้าแล้วครับโอ้โหไม่เข้าได้ไงครับ
ยิงเข้าโอ้โห
โอกาสทองฝังเพชรมาแล้วครับโอ้โห ผมเราไม่อยากเชื่อครับ ไอ้บออยากเชื่อสายตาเอาแล้วครับ บอลได้อ้าว
ต่อครับได้ทุ่ม
เปลี่ยนตัวแล้วครับ
เป็นไงครับ
เปิดไปไหมครับ
ทุบยาวมาหน้าประตูโหเรียบร้อย
เอาแล้วครับ
เอาแล้วคู่นี้
สมันเจอเสมอกันแล้วครับโอ้โห
มัน
โอกาสเมื่อกี้
ก็คู่ที่